สวัสดีครับ ผมกัปตันวินเทจจาก Vintage Studio ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการ mix sound กีตาร์ของพี่ Meanion นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 เพลง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าผมใช้ plugin อะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ลำโพงวันนี้ที่เราใช้ mix ก็เป็น Result 6 ครับ เดี๋ยวเรามาดูเพลงแรกกันก่อนเลย Welcome to the Jungle นะครับ track นี้จะเป็น track กีตาร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว plugin ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น plugin Channel Strip 2 นะครับ เดี๋ยวเรามาฟัง sound ก่อนที่ผ่านตัว Channel Strip นะครับ ทีนี้ผมก็จะใส่ตัว Channel Strip เข้ามาครับ ซึ่งย่านที่ผม boost ของกีตาร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นย่านของช่วงประมาณ 4K แล้วก็ boost ขึ้นมาประมาณ 4 dB แล้วก็จะมีลดย่าน low ลงนิดนึงด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ low cut ไปที่แถวๆประมาณ 100 นะครับ แล้วก็จะมีใช้ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับที่ติดมาให้กับตัว UC1 ด้วยครับ คอมเพรสเซอร์ผมก็จะปรับ threshold อยู่ที่ -4 dB แล้วก็ค่า ratio อยู่ที่ 6 นะครับ 6 ต่อ 1 แล้วก็จะมีค่า release อยู่ที่ 0.5 นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองฟัง sound ที่ผ่านตัว Channel Strip นะครับ เอาออก เดี๋ยวเราลองฟังเพลงเต็มนะครับ sound ที่ได้ก็จะประมาณนี้ ในส่วนของตัว backing track นะครับ ผมก็จะ cut ย่านกลางประมาณแถวๆ 600 ลงนิดหนึ่งเพื่อให้กีตาร์มันดูเด่นขึ้นนะครับ ก็ใช้เป็น EQ ของ SSL เหมือนกัน แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกีตาร์จะต้องมี delay แล้วก็ reverb เพื่อความฉ่ำนะครับ ตัวนี้จะเป็น delay นะครับของ SSL ผมจะใช้แบบ delay dot แล้วก็ให้ sync กับ tempo ของเพลงนะครับ ซึ่ง tempo เพลงตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 128 ใช้แบบปิงปองนะครับ แล้วก็ลองฟัง sound ดูนะครับว่า sound จะเป็นยังไง มันก็จะมีความแบบมีมิติมากขึ้นด้วยครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็จะใส่ reverb เป็น Flex Verb ของ SSL ขึ้นมานะครับ ผมจะใช้เป็นแบบ plate นะครับ plate แบบ medium reverb time อยู่ที่ประมาณ 2.3 second นะครับ แล้วก็จะ boost ช่วงแถวๆย่าน mid high ขึ้นนิดหน่อยเพื่อให้มันดูสว่างขึ้น พอใส่เข้ามานะครับ มันก็จะเป็น sound ประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับที่ผม mix เพลง Welcome to the Jungle นะครับก็ใช้ UC1 แล้วก็ plugin ของ SSL Delay แล้วก็ Reverb แค่นั้นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูเพลงต่อมาเลยครับ ต่อมาจะเป็นเพลงของ November Rain นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูอุปกรณ์ที่ผมใช้ก่อนเลยก็คือตัวไมค์นะครับ ผมจะใช้เป็น SM57 แล้วก็ Vanguard V4 นะครับผสมกันครับ ส่วนเพลง Welcome to the Jungle เนี่ยผมใช้เป็นไมค์ Manley นะครับ ซึ่งก็จะมี sound ที่แตกต่างกัน ตัวเพลง November Rain นะครับ จะใช้ plugin ในการ mix เป็นของ Channel Strip 2 เหมือนกันครับแต่เดี๋ยวเรามาดูใน part แรกกันก่อนก็คือการ balance นะครับ ผมจะใช้ SM57 นำ ถ้าใช้ SM57 นำเฉยๆเนี่ยมันก็จะมี sound ที่ค่อนข้างที่จะแห้งนิดนึงด้วย แต่ว่าถ้าเติม Vanguard มาด้วยนะครับ มันก็จะได้ความหนามากขึ้น โอเค หลังจากนั้นผมก็จะทำการ sum 2 ตัวเนี้ยเข้าหากันครับ แล้วก็ใช้เป็น plugin ของ Channel Strip 2 ย่านที่ผมปรับขึ้นก็จะมีแถวๆประมาณ 3K boost ขึ้นมาประมาณ 8 dB ครับ แล้วก็ค่า Q อยู่ที่ประมาณ 1.6 นะครับ ส่วนย่าน low ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก แล้วก็จะมีคอมเพรสเซอร์ครับ ช่วงนี้ผมก็จะปรับอยู่ที่ 1.9 dB ค่าของ threshold นะครับ ratio อยู่ที่ 6 ต่อ 1 เหมือนเดิมเลย แล้วก็ release อยู่ที่ 0.5 นะครับ ลองฟัง sound ที่ก่อนผ่านตัว plugin นะครับ อันนี้ไม่ใส่ ใส่เข้ามา แล้วก็ใส่ delay เข้ามา แล้วก็ reverb ครับ แล้วลองเอาเพลงเข้ามา ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธี mix เพลง November Rain นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเพลงต่อไปกันเลยครับ เพลงนี้ก็จะเป็นเพลง Sweet Child O' Mine นะครับ เดี๋ยวเรามาฟัง sound กีตาร์ที่ไม่ผ่านตัว plugin ของ Channel Strip แล้วก็ตัว Delay แล้วก็ Reverb นะครับ ไมค์ตัวนี้ก็ที่ใช้นะครับก็จะเป็นไมค์ Manley นะครับพอผม ใช้ plugin เข้ามานะครับ sound ก็จะเป็นประมาณ ไม่ใส่ อันนี้ใส่ sound ก็จะประมาณนี้เลยพอเราใส่ delay แล้วก็ reverb เข้ามานะครับมันก็จะมีความฉ่ำ พอเปิดเข้ากับเพลง ที่เหลือก็จะเป็นการจัด balance กีตาร์กับเพลงให้มันเข้ากันมากขึ้นครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูที่เพลงตัว Wind of Change นะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อนก็คือ sound กีตาร์ที่ผมอัดมาก็จะใช้เป็นไมค์ Vanguard แล้วก็ SM57 นะครับ การ balance ผมก็จะ balance เท่ากันทั้งหมดเลยครับ อยู่ที่ 0 dB sound ที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หลังจากนั้น plugin ที่ผมใช้ก็จะเป็น Channel Strip นะครับ ที่ควบคุมด้วย UC1 ค่าที่ผมปรับก็จะมีช่วงย่าน High นะครับ ที่ประมาณ 7K boost ขึ้น 4 dB ย่าน Mid High นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3.5 นะครับ boost อยู่ที่ 2.6 dB ค่า Q อยู่ที่ 1.8 นะครับ แล้วก็จะมีย่าน Mid Low นิดหน่อยอยู่ที่ 800 Hz ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 3.7 แล้วก็ Q แคบๆหน่อยครับ แล้วก็จะเอาลดย่าน Low อยู่ช่วง 120 Hz เนี่ยลงมา 2 dB แล้วก็จะมีตัวคอมเพรสเซอร์ครับ ก็ปรับ threshold อยู่ที่ลบ 4.3 นะครับ ค่า ratio อยู่ที่ประมาณ 4:1 นะครับ release อยู่ที่ 0.1 เดี๋ยวเราลองฟัง sound ดูนะครับ พอผ่านตัว plugin ตัวนี้ อันนี้คือไม่ใส่ ใส่เข้ามา แล้วก็ใส่ delay เข้ามาครับ delay ก็จะเป็นของ SSL เหมือนกัน ก็ sync tempo ครับก็ยิงก็ค่าเหมือนเดิมเลย แต่ว่าแค่ sync tempo ให้เป็น 77 แล้วก็เดี๋ยวเราลองฟังกับเพลงเต็มๆนะครับ ไม่ใส่ ใส่เข้ามานะครับ sound ก็จะมีความสว่างขึ้นแล้วก็พุ่งขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเพลงต่อไปเลยครับ ก็เพลงสุดท้ายเขาก็จะเป็นเพลงของ Anastasia นะครับ เพลงนี้ก็จะใช้เป็นไมค์ Manley นะครับ 1 ไมโครโฟนนะครับเล่นกับ backing track plugin ที่ใช้ก็เหมือนเดิมเลยเป็น Channel Strip เป็นตัวเก่งของผมครับ เดี๋ยวลองฟัง sound ที่ไม่ผ่านตัว Channel Strip กันก่อนเลย เดี๋ยวผมปิด delay แล้วก็ reverb ออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ Channel Strip เข้ามา ก็เพลงนี้ผมก็จะทำให้กีตาร์มันดูมีความบางมากขึ้นนะครับ เพราะว่าด้วยตัว backing track แล้วก็ตัวเพลงเองมันตัว rhythm มันจะมีความย่าน low ที่หนาหน่อย พอถ้าเราทำให้กีตาร์มันหนามากขึ้นเนี้ยมันก็จะจมครับ ผมก็เลยลดพวกย่าน low ลงนิดนึง ผมก็จะลด 180 เฮิร์ตซ์นะครับ ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 4.5 dB ครับ มี boost ย่านกลางต่ำนิดหน่อยครับ อยู่ที่ประมาณ 500 เฮิร์ตซ์ boost ขึ้นมา 3.5 ช่วง mid high นะครับ ก็จะ boost อยู่ที่ช่วง 2.5K ที่ประมาณ 5 dB นะครับ เพื่อให้มันมีความแหลมมากขึ้นครับ แล้วก็เอาเสียง 5K ที่มันมีความจิกๆลงนิดหนึ่งอยู่ที่ประมาณลบ 3.6 dB นะครับ แล้วก็ส่วนคอมเพรสเซอร์นะครับ ผมปรับไว้ที่เที่ยงเลยก็คือ threshold อยู่ที่ลบ 5 ครับ ค่า ratio อยู่ที่ 6:1 ค่า release อยู่ที่ 0.76 นะครับ sound ที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย กดออกนะมันก็จะมีความแบบทู่ลงไปหน่อย แล้วก็จมๆนี่ก็จะสว่างขึ้น พอเปิดแบบเพลงนะครับ เอาออก กีตาร์มันก็จะดูจมเลยหายไปเลยกับเพลง ใส่เข้ามานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองใส่ delay เข้ามา มันก็จะเพิ่มมิติให้กับตัวกีตาร์มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองฟังดู เอา ออก จมหายไปกับเพลงเลย ใส่เข้ามาครับ เดี๋ยวลองฟังกีตาร์เปล่าๆนะครับ นี่ก็จะเป็นการ mix sound กีตาร์เบื้องต้นนะครับ ส่วนขั้นตอน master เดี๋ยวเราไปดูกันในช่วงต่อไปกันเลยครับ โอเคครับ เราก็มาถึงใน part ของ master เพลงแล้วนะครับ ผมก็ทำการ browse ไฟล์ที่ mix เมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็เอามาสร้างในโปรเจกต์ใหม่นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 ไฟล์นะครับ เป็นเพลงทั้งหมด 5 เพลงครับ plugin ที่ผมใช้ในโปรเจกต์นี้นะครับ ก็จะมี Bus Compressor ครับ เราก็จะควบคุมผ่านตัว SSL UC1 ตรงนี้เลยครับ กดเข้ากดออกจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็ปรับปุ่มต่างๆจากตรงนี้ครับ EQ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น EQ สำหรับปรับความถี่บางย่านนะครับ เพื่อให้มันโทนมันใกล้เคียงกันมากที่สุดครับ ตัวสุดท้ายนะครับ plugin ตัวสุดท้ายก็จะใช้เป็นตัว limiter ครับในการทำความดังให้มันเท่าๆกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่เพลงแรกกันก่อนเลย ก็เพลงแรกนะครับ อันนี้จะเป็นเพลง Welcome to the Jungle นะครับ ค่าที่ผมปรับสำหรับเพลงนี้นะครับ จะใช้ค่า ratio ครับอยู่ที่ 2 ต่อ 1 ครับ Attack ที่ประมาณ 10 แล้วก็มี Release ใช้เป็น auto ไปเลยครับ ส่วน Threshold จะอยู่ที่ 7.2 ครับ ก็ Make up Gain ให้มันฟังดูbalance มากขึ้น sound เพลงก็จะได้ประมาณนี้ครับ เอาออก ในส่วนของ EQ นะครับ ผมก็จะ cut ช่วงประมาณย่านประมาณ 140 เฮิรตซ์ลงเล็กน้อยครับ มันเป็นช่วงที่มันมีความถี่แบบ muddy muddy หน่อยเติมให้ย่านช่วง 7K ครับ ให้มันดูสว่างขึ้น ในส่วนของ Limiter นะครับ ผมก็จะตั้งค่า Out Ceiling อยู่ที่-1นะครับ ดัน gain ขึ้นประมาณ 4.6 dB ครับ เอาออกทั้งหมดนะครับ ผมก็จะใช้มิเตอร์ plugin ของ SSL นะครับแล้วก็ดูจากบนจอนี้ได้เลย ง่ายดี เราจะสามารถดูความถี่ได้ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาในเพลงต่อไปครับ Anastasia นะครับ ใช้เหมือนเดิม แต่ว่าค่าก็จะปรับต่างกันเล็กน้อยครับ ค่า ratio อยู่ที่2ต่อ1เหมือนเดิมครับ จริงๆ ทุกเพลงผมจะใช้2ต่อ1หมดเลย Release เพลงนี้ใช้เป็น auto ครับ Attack อยู่ที่ 3 นะครับ ช่วง Threshold จะอยู่ที่ 6 dB ส่วนใน part ของ EQ นะครับ จะใช้ประมาณนี้เลย ลดช่วงประมาณ 120 ลงครับ ลงเล็กน้อย แล้วก็boost ประมาณ 4K ขึ้นครับ ให้มันมีความใสมากขึ้นครับ ในส่วนของ Limiter นะครับ ผมก็จะปรับค่า Out Ceiling อยู่ที่-1ครับ แล้วก็ดัน gain ขึ้นมาประมาณ 5 dB ก็คือผมพยายามทำให้เพลงทุกเพลงมันดังใกล้เคียงกันครับ sound เพลงที่ได้ก็จะประมาณนี้ ต่อไปในส่วนของ Sweet Child O' Mine นะครับ เรามาดูในส่วนของ Bus Compressor ที่ผมปรับก่อนเลย Bus Compressor ผมก็จะปรับค่า Attack อยู่ที่ประมาณ 10 ครับสำหรับเพลงนี้ Release อยู่ที่ 0.6 ค่า Threshold อยู่ที่ 9.8 dB นะครับ ในส่วนของ EQ นะครับ ตรงนี้ก็แค่ band เดียวเลยก็คือใช้ bell ครับกดลงมาช่วงประมาณย่านกลาง 600 เฮิรตซ์ลงมานิดหนึ่งครับ ในส่วนของ Limiter ครับ Out Ceiling เป็น-1 เหมือนเดิมครับ แล้วก็ดัน gain ขึ้นมา 4.7 dB ความดังก็จะใกล้เคียงกับเพลง 2 เพลงแรกครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเพลงต่อไปครับ เพลงรองสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเพลงของ November Rain ตัว Bus Compressor นะครับ ค่า Attack ครับ ปรับไว้ที่ 3 ครับ Release ปรับเป็น Auto ไว้นะครับ Threshold ผมดึงไปอยู่ที่ประมาณ 6.7 dB ครับ ในส่วนของ EQ ผมก็ดึงช่วงย่าน 140 ลงมาเล็กน้อยครับ ย่านกลางครับประมาณ 660 เฮิรตซ์ดึงลงมาเหมือนกัน ในส่วนของ Limiter ครับ Out Ceiling เหมือนเดิมเป็น-1ครับ แล้วก็ดัน gain ขึ้นมาประมาณ 6 dB ประมาณนี้ครับ ในส่วนของเพลงสุดท้ายครับ Wind of Change นะครับ ตัว Wind of Change Bus Compressor ที่ผมปรับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ Release ผมจะใช้ไวสุดเลยคือ 0.1 ครับ ค่า Attack อยู่ที่ 20 แล้วก็ในส่วนของ Threshold ตัวนี้จะดึงมาอยู่ที่ประมาณ 11.5 ครับ แล้วก็ในส่วนของ EQ นะครับ จะดึงย่านกลางลงเล็กน้อยครับ ช่วงประมาณ 470 เฮิรตซ์ครับ ดึงย่าน Mid High ขึ้นเล็กน้อยครับ อยู่ที่ประมาณ 4K 3.7 ประมาณนี้ครับแถวๆนี้ Limiter นะครับก็ Out Ceiling ตั้งไว้เป็น-1เหมือนเดิมครับ ตัว gain ผมก็ดึงขึ้นมาที่ 4.8 ครับ sound เพลงก็จะประมาณนี้ครับ ทั้งหมดก็จะเป็นการ Mastering ทั้งหมด 5 เพลงนะครับ ทั้งหมดก็จะใช้เป็น Plugin Meter นะครับในการดูว่าความถี่แต่ละช่วงมันมีความใกล้เคียงกันมากขนาดไหนครับ Stereo Image เป็นยังไงบ้างครับ ผ่านตัว Plugin ตัวนี้เลย ซึ่งผมก็จะมองมาจากตัว UFN ตัวนี้ จากจอ UF1 เลยก็ดูง่ายดีครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนเพลงจะเป็นไงเดี๋ยวเราลองไปฟังในคลิปกันได้เลยครับ